สวัสดีครับสวัสดีครับนี่รีวิวการผ้ามากผ้ามากเนี่ยผ้ามากเนี่ยนี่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 ยังไม่ตอกเลยที่ยังไม่ตอกเลยที่เขาโจรู้ให้เร็วเล่นแต่ถึงก็ไปตอกกันมาแข่งแข่งกันนี่นี่นี่อันนี้ทำโครงนี้ เต้าทำโครงนี้ก็ได้ถ้าแต่โครงพันหนึ่งหรือว่าไปร้านเล็กเขาทำให้ที่แก่แก่บ้านนะบางทีไม่ตึงเนี่ยแท้กับวันนี้นี่เออแท้กับวันนี้แท้กับวันนี้ มือเอาไว้นะแต่ว่าเนี่ยวันนี้ถึงจบเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เฮ้ไงแล้วนี่ไปไปตั้งวันนี้มันกระฟิตแล้วกันกันขันเราไม่ตอกไอ้นี่ไปอยู่ทำไมเราต้องมันตัดไม่ได้เลยเห็นไหมเอ๊ะจัดนี่เอ้ยไม่ได้ดูขึ้น เออเดี๋ยวไม่อยู่ไปภาพเลื่อนยกกันไปดัน เออตึงเออแรงเบาๆไม่ต้องออกแรงได้เลยนี่แต่ว่ามากตาแข็งเร็วก็ออกเออเออนี่มากตาแข็งไปเร็ว อ่า แต่มากดิบก็ไม่เบื่อมากดิบก็ได้ไปแล้วเออตึงคอยคอยยับมามือออกได้แต่ว่าเด่นเออเออ อ่าเห็นไหม ไปไปกลางคืนกลางค่ำทำได้พี่นั่งเล่นทีวีไปกันทำได้กัน เข้าใจแล้วครับอ่าติดต่อกันมาติดต่อมานี่ก็ว่า อันหนึ่งใช้ได้นาน จ่ายไปตารถจีบรถจีวิตเลย ถ้าว่าแม่งมาเกตัวนี้มารับไม่ก็ได้แต่ไม่ต้องรับนี่ไปไป ฮะไม่ใช่เหมือนมู่ดิมู่ซื้อโลเดียว อ่ะจ้องมือก็แม็ดเดียว <laughs> ไอ้นี่นานเลยว่าไม่ได้แล้วตา ตามีมังกันนิ่มนานเลยเนี่ยเด้อถ้าว่าปลายกลางคนนั้น นิ่มกินแต่ว่า เห็นดูมันนิ่มมันไม่ใช่กินอื่นได้มันกินแต่เล็กอย่างเดียวดิไม่ใช่เหมือนกลัวกลัวพอได้กินไม้ ฮะ ตึงเล็กดีมันสำหรับนิ่มนิ่มกินเก็บไว้ดีอย่านิ่มกิน นะ เอ็นดูมันนิ่มมันไม่ถีกินได้เลยว่านี่ก็จ่ายสเตนเลสกันมากันลาว โอดครวนอยู่นู้น ไอ้ดูมันตามันไม่ใช่กินอิฐกินปูนกินได้มันกินไม่ได้งบประมาณก็กินไม่ได้นี่มันกินเล็กอย่างเดียว <laughs> เอ็นเด้อมันเอ็นเด้อมันเออให้มันกินเล็กบ้างใจมันเล่านะเราหาทางแก้ไขเอาเอง เราหาทางแก้ไขเอาเองชุบมันเดี๋ยวถึงมันไม่กลัวมันมันกล้ากับมันนั้นพอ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 ตรงไหนโซมันแล้วมันไม่ว่าแล้วนี่มันเห็นดูกันนะมัน อ่าเกิดมาตั้งที่กินอะไรไม่ได้กลัวเจ้ากินไม่ได้ นะ อีไปกินไอ้นู่นนี่นั่น ไม่ได้เลยหินดินทรายพวกนี้กินไม่ได้ ใช่ไหมกินแต่เล็กอย่างเดียว เออเพราะฉะนั้น หานิ่มมันกินเล็กก็ต้องราเวียดระวังเอาเองเลยนะเอาเข้าใจนะเข้าใจนะนี่คืออ่ามัดเร็วนี่ อีตาไทยเลยกับมัดมากแล้ว เออมากแพงอยู่บางนี้ว่าอยากมีทางรวนมากเลย อยากถูกอยากก็เมียท้องเออลาบกันมั่งเลยเนี่ยเด้ออย่างราคาทุกๆปะเนียด เพลอมีเมียหน่อยเขาว่ามันโรยจังเสียผมเลยต้องลบยบเมีย <laughs> แล้ว แถมยังหลักเบียไปกัน ตกเปื่อนมันย้อนผมเลยต้องพ้นป้ายแดงหนึ่งคันคิดว่าสนุกสุขสันอยู่ไม่นานวันน่ารักดีๆน่ารักดีๆเลยเว้ยเป็นคำของคนเมียจ้อง